สวัสดีครับทุกๆคนพบกับช่อง not kiki อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับนอตจะพาทุกคนนะครับมาทำสารบัญอัตโนมัตินั่นเองนะครับ อาจจะได้ยินเสียงแทรกอื่นๆนะครับ ขออภัยด้วยนะครับสำหรับสารบัญอัตโนมัตินะครับให้ทุกคนนะครับ เริ่มที่อันดับแรกนะครับ จัดเตรียมหน้าเอกสารให้พร้อมนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เราจะเอามาแค่บทที่ 1 กับบทที่2นะครับ บทที่2เขาจะเอามาแค่หัวนะครับ เพื่อจะทำให้เพื่อนๆสามารถใช้ เอกสารได้ง่าย ๆนะครับ เริ่มต้นนะครับเราต้องแบ่งส่วนปันสรรหรือแบ่งสรรปันส่วน <laughs> แบ่งสรรปันส่วนนะครับ ก็คือเริ่มนะครับ ส่วนแรกนะครับ เรารู้เลยนะครับ มันจะเป็นหน้ากอไก่ขอไข่ใช่ไหมเพื่อนๆส่วนที่2นะครับจะเป็นหน้า1 2 3ใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องมาแบ่งหน้าแบ่งส่วนกันนะครับ การแบ่งหน้าแบ่งส่วนนะครับ เราต้องแตกแยกหรือผ่ามันนะครับ แยกมันออกจากกันนั่นเองนะครับ ก็มาคลิกที่ส่วนท้ายของหน้าที่ต้องการแยกกับหน้าระหว่างกันนะครับ ที่ต้องการแยกก็คือ หน้าของบทที่ 1 กับหน้าของสารบัญใช่ไหมครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็มาที่ layout นะครับ พอมาที่ layout เรามาที่ break นะครับ หรือว่าแยกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแยกหน้านะครับ พอแยกหน้าเสร็จแล้วนะครับเราก็จัดหน้าขึ้นไปให้มันสวยๆนะครับ โอ้ no พอแยกหน้าหรือจัดหน้าเสร็จแล้วนะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับ ว่ามันแยกหน้ากันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ดูที่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมตัวนี้จะเป็น section 1 ตัวนี้เป็น section 2 แสดงว่ามันแยกหน้าให้เราเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาจัดบทคัดย่อนะครับ เป็นกอไก่นั่นเองนะครับ แล้วก็มาที่ format นะครับ มา ลืมนะครับ รีบเกินไปนะครับ ดับเบิลคลิกที่ส่วนบนหัวกระดาษนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ page number นะครับ มาที่หน้า นะครับ เสร็จแล้วเรามาที่ format นะครับ หรือว่าแก้ไขหน้านะครับ มาที่ number format นะครับ มาที่กขคนะครับ แล้วเริ่มที่กอไก่นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นนะทุกคน เราต้องมาตั้งค่าให้มันอยู่ top หรืออยู่ด้านบนของหน้ากระดาษนะครับ เลือกฟังก์ชันที่ 3 นะครับ ก็จะโผล่ออกมา เสร็จแล้วเราก็กา header ทิ้งได้เลยนะครับ ส่วนนะครับหน้าสารบัญนะครับ ก็จะเป็นขอไข่ตามมาเห็นไหมทุกคน ส่วนบทนำนะครับเพราะเราแยกส่วนกันนะครับ บทนำมันก็ยังเอออยู่นะครับ แล้วก็มาดับเบิลคลิกที่หัวกระดาษนะครับ แล้วมันก็จะมีเลข3ใช่ไหมครับทุกคน คลุมทึบมันนะครับ แล้วก็กด link to นะครับ link to ตัวนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่ page number เหมือนเดิมนะครับ มาที่ format page แล้วก็มาตั้งค่าให้เป็น 1 2 3 นะครับ เริ่มที่ 1 นั่นเองนะครับ กดตกลงนะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนให้เรา แต่ถ้ามันยัง ไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ให้มาที่ top of page แล้วก็มาตั้งค่าที่ ฟังก์ชันที่ 3 เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะตั้งค่าให้เสร็จแล้วเราก็กากบาทออกได้เลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ เอกสารมันจะเป็นหน้า 1 หน้า 2 ให้เราเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าขอหน้ากอให้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับว่าเราแยกส่วนกันเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาตั้งค่ากันนะครับ ว่าส่วนไหนที่ต้องจำเป็นที่จะต้องเป็น heading 1 heading 2 นะครับ heading ก็คือการวรรคนะครับ สมมุติว่าถ้าน็อตพิมพ์เนี่ย1 2 นี้นะครับ อันนี้ก็คือยังไม่กดแท็บใช่ไหมครับเพื่อนๆ อันนี้คือยังไม่กดแท็บ แต่ถ้าเราจะกดแท็บนะครับ1 2 นี้ อันนี้คือจะเรียกว่าเป็น heading ที่ 2 นะครับ ตัวนี้จะเป็น heading ที่ 2 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น heading ที่ 1 แต่ถ้าเป็น heading ที่ 3 นะครับ มันก็จะแท็บเข้ามาอีก 1 นะครับ โอเคไหม อันนี้ก็จะเป็น heading ที่ 4 ดังนั้นนะครับก็จะมีการจัดเรียงกันใช่ไหมเพื่อนๆเราก็จะบอกหน้า อันนี้คือการเป็นขั้นบันไดนะครับ โอเคไหม พอเราดู heading แต่ละ heading แล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า heading แรกมันจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ตามที่น็อตทำมานะครับ heading แรกนะครับ ก็จะมีบทคัดย่อใช่ไหมครับ มีสารบัญใช่ไหมครับดังนั้นเราก็มาคลิกนะครับ ลากนะครับ หรือ select บทคัดย่อนะครับ ลากเสร็จแล้วนะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็มากดสารบัญนะครับ ปล่อย Ctrl นะครับ แล้วก็มากด Ctrl แล้วก็มากดบทนำนะครับ กดบทที่ 2 นะครับ อันนี้คือทุกคนต้องกด Ctrl นะครับ ถ้าไม่กด Ctrl มันจะไม่ทึบอย่างนี้ให้เรานะครับ พอกด Ctrl เสร็จแล้วนะครับ เรามาที่ Home อยู่หน้าแรกนะครับ มาคลิกที่ลูกศรเล็กๆที่มุมขวาตรงนี้นะครับปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นสไตล์ออกมานะครับ มาคลิกที่ heading 1 นะครับ เพราะว่าเราจะทำให้มันอยู่ heading แรกนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวหนังสือมันจะเปลี่ยนนะครับทุกคน เราสามารถแก้ได้เนาะ ก็มาแก้ได้เลยนะครับเนี่ย มาที่ตรงนี้แล้วก็มาแก้ให้มันตรงกับตัวที่เราต้องการนะครับ ตรงกลางเห็นไหม อันนี้คือตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ heading 1 นะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเราตั้งหรือยังนะครับ เราก็ตั้งกดปุ๊บเข้าไปนะครับ เห็นไหมก็จะเป็น heading 1 ส่วนต่อมานะครับ เราจะตั้ง heading 2 ก็คือในแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี heading 2 ของมันใช่ไหมครับถ้าบทที่ 2 มีแล้วก็ทำให้มันเสร็จทุกบทนะครับทำเสร็จทุกบทเสร็จแล้ว พอทำเสร็จทุกบทลาก heading 2 แบบนี้ทุกบทแล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่ heading 2 นะครับ พอมันเปลี่ยนนะครับ เราก็มาคลิกที่แก้ไขเหมือนเดิมนะครับ พอแก้ไขนะครับมาตั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับต้องเป็น heading 3 นะครับ จะเป็นตัวนี้เนาะเนี่ยแต่เราจะลากเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็คือต้องกด Ctrl นะครับทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาทำ heading 3 ไปจนถึงบทที่ 5 เลยนะครับทุกคน แล้วก็มาคลิก heading 3 นะครับ พอคลิก heading 3 เสร็จแล้วนะครับ heading 4 ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ คลิก heading 3 เสร็จแล้วก็มาตั้งค่านะครับ ตัวอักษรให้มันถูกต้องนะครับ ตัวดำไหมนะครับ มันก็จะแก้ไขให้เราใช่ไหมครับโอเคเนาะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาคลิกheading 4นะครับ heading ที่4นะครับก็มาตั้งค่าที่4เหมือนเดิมนะครับเอา เอียงออกนะครับ16นะครับ สารบัญนะครับปึ๊บนะครับ โอเคไหมเพื่อนๆอันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มี heading 5นะครับมาสุดท้ายนะครับ ก็มาตั้งค่ามันนะครับ สำหรับใครที่ทำตามน็อตแล้วนะครับแต่ว่ามันเด้งนะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือเราทำแล้วมัน เนี่ยมันเด้งตรงนี้นะครับถ้ามันทึบๆอยู่หลายอันนะครับเพื่อนๆสามารถกด แท็บไปได้เลยนะครับมันก็จะแท็บให้นะครับ ไม่ต้องเอาคลิกหนีนะครับสมมติว่าตัวนี้นะครับมันทึบไปด้วยกันเนี่ย สมมติว่าตัวนี้นะครับกับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ออกได้เลยนะครับเพราะว่ามันครบแล้วนะครับมี5 heading เสร็จแล้วนะครับมันเด้งอย่างนี้นะครับแต่ว่าตอนเราสั่งนะครับมันยังคุมทึบอยู่นะครับเราก็กดแท็บได้เลยนะครับมันก็จะเด้งให้เราเลยนะครับเราก็ไม่ต้องไป คลิกแก้ทีละแท็บทีละแท็บนะครับเรามาจัดหน้าให้มันสวยๆพอจัดหน้าเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาที่หน้าสารบัญของเรานั่นเองนะครับมาบริเวณตรงมุมซ้ายนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่คลิกตรงนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นมุมซ้ายเราแล้วเราก็มาที่ reference นะครับใกล้ๆกับเค้าโครงนะครับ มาที่สารบัญหรือ table of content นะครับมาที่ custom นะครับ แล้วเราก็มาเลือกนะครับว่าเราจะ ใส่จุดไหมคือว่าเราจะไม่ใส่นะครับถ้าเราใส่จุดเราก็ใส่นะครับตอนนี้นะครับ heading มีแค่3นะครับแต่ว่าเมื่อกี้เราทำ heading ถึง5เลยใช่ไหมครับเพื่อนๆดังนั้นเราก็ต้องตั้งค่าว่า heading เรามี5นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับเราก็จะได้เอกสารงานของเรานะครับแล้วเราก็มาตั้งค่านะครับ จัดตัวอักษรจัดนั้นจัดนี่นะครับตามที่เราเคยทำนะครับเป็นตัวหนาเป็นตัวบางแต่มา เป็นตัวบางนะครับเสร็จแล้วนะครับ เป็นสีดำ เราก็มาคลิกหน้าตัวนี้นะครับตอนแรกมันทึบใช่ไหมเพื่อนเราก็ไปคลิกตรงส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันไม่ได้อยู่ในสารบัญนะครับ มันก็จะเป็นสีขาวให้เรานะครับ อันนี้ก็ลบได้เลยมันก็จะเป็นสีขาวให้เรานะครับ ถ้าเรามาคลิกตรงสารบัญมันจะทึบเราก็ไปคลิกที่ตัวว่างนะครับมันจะเป็นสีขาวให้เรา ต่อมานะครับเมื่อเรามีการแก้ไขนะครับสมมติว่าบทที่2นะครับ เราไม่ได้อยู่หน้า4นะครับบทที่2เราอยู่หน้า5นะครับเพื่อนๆสมมุติ บทที่2เราอยู่หน้า5เราก็มาแก้ไขนะครับเพราะว่าตอนนี้บทที่2เรายังอยู่หน้า2อยู่เลย ใช่ไหม แล้วก็มาคลิกลากนะครับ เนี่ย มาทึบมันนะครับ ทึบทั้งหมดนะครับ ทึบทึบทึบนะครับ ทึบเสร็จแล้วนะครับ มาที่ reference นะครับ มาอัปเดตนะครับ อัปเดตเฉพาะหน้านะครับ กดโอเคนะครับ แล้วมันก็จะแก้เป็นบทที่ 2 นะครับ มาอยู่หน้า 5 ให้เราเห็นไหมเพื่อน ง่ายเนาะ ง่ายไหม แต่ต่อมานะครับ ต่อมา ถ้านะครับ ถ้าเราทำ heading 1 heading 2 เสร็จแล้วครับ แต่เราลืมทำ heading 3 ครับเพื่อนๆ เราลืมตั้งค่า heading 3 เราก็ต้องมาลากนะครับ ลาก heading ของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาอัปเดตนะครับ แต่ว่าเราจะมาอัปเดตตัวนี้นะครับ อันที่ 2 นะครับ เราจะได้มาเพิ่มนะครับ สมมุติ แล้วเราก็มาอัปเดตตัวที่ 2 นะครับ อัปเดตตัวแรกก็คือเปลี่ยนแค่ตัวเลขนะครับ แสดงว่าฝั่งซ้ายเราถูกนะครับ อักษรต่างๆที่เราถูก เราทำ heading ถูกนะครับ แต่ถ้าเราทำ heading ผิดนะครับ มาที่อัปเดต table ตัวนี้นะครับ ทับอัปเดต entry table นะครับ entry table แล้วมันก็จะแก้ไขให้เราหมดเลยนะครับ แล้วเราก็มาตั้งค่านั่นนี่ใหม่นะตัวอักษรนั่นนี่ใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็มาคลิกในส่วนที่มันว่างๆนะครับ แล้วมันก็จะกลับมาเป็นสีขาวให้เรานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับทุกคน โอเคไหม แล้วก็มาหาส่วนที่มันเป็นสีขาวๆนะครับ แล้วมันก็จะเป็นสีขาวให้เรานะครับ ก็คลิกนั่นคลิกนี่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะเป็นสีขาวให้เราเอง หรือว่าไปทำอย่างอื่นนะครับ ไปลบ ไปลบ ไปลบนะครับ หรือว่าไปเพิ่มนะครับ มันก็จะไม่มีตัว secret หรือคุมทึบให้เรานะครับสำหรับสารบัญนะครับ เราซ้ำอีกรอบนะครับ การอัปเดตสารบัญนะครับ สามารถกดปุ่มที่ reference แล้วก็มาอัปเดตได้เลย บนคืออัปเดตแค่ตัวเลข 2 คืออัปเดตทั้งหมดนะครับ ทั้งตัวเลขทั้งตัวอักษรฝั่งซ้ายด้วยนะครับเผื่อเราทำ heading ผิดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ NOTKIKI ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ